สวัสดีเพื่อนๆชาว SAKDAWAVE ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะ อย่างที่ผมคลิปบอกในวันนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth กับคอนเทนต์เอา AI มาเปิดในส่วนของกระดานหมากรุกเซนานั่นเองนะครับ โดยในวันนี้ผมเลือกเป็นในส่วนของเพลตันนั่นเอง โดย AI ที่ผมจะใช้ในวันนี้จะเป็นในส่วนของ Gemini นั่นเองเนาะเนื่องจาก ChatGPT เนี่ยผมนะเอาไว้ใช้ทำงานเนี่ยแล้วมันครบกำหนดแล้วนะสำหรับการใส่รูปภาพผมเลยต้องเอามาใช้ในส่วนของ Gemini แทนนั่นเองนะครับผมโดยหมากรุกเนี่ยเราเปิดไปแล้ว 8 ช่องนะเหลือ 72 ช่อง มาดูกันว่าไอ้เจ้าตัว Gemini AI ของเราเนี่ยจะสามารถคำนวณได้แม่นยำเปิดไปกี่เขาเรียกว่าเปิดไปกี่ช่องนั่นเองเนาะถึงจะ success นะครับผมสำหรับการหาตัวละครอย่างเพตันนั่นเองนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ฝากเพื่อนๆกดคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะเดี๋ยวเรามาเปิดหน้าต่างของ Gemini กันก่อนดีกว่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของ Gemini นะทุกคนเดี๋ยวเรามาป้อนคำสั่งหรือว่าข้อมูลให้เจ้าตัว Gemini ก่อนนะครับผมอันนี้ใส่ไปแล้ว อันนี้ผมก็จะตัดคลิปในส่วนของตอนที่ผมเนี่ยทำการ Gen Gemini นะเนื่องจากว่าผมเนี่ยอัดคลิปแล้วผมลืมปิดจอในส่วนของ Google บางครั้งเนี่ยทำให้การเปิดเนี่ยมันอาจจะดูสับสนมึนงงเดี๋ยวผมจะพากและบรรยายนะว่าตัวที่ผมได้เนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวเราไปตัดไปดูส่วนของตอนผมเนี่ย generate Gemini ว่าให้มันเรียนรู้คำสั่งของผมในการเปิดกระดาษหมากรุกเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมคำสั่งเป็นนี่เลยสวัสดีเรามีเรื่องอยากให้ช่วยคือในภาพเนี่ยเป็นกระดานหาตัวละครที่อยู่ภายในนี้นายช่วยคำนวณให้หน่อยได้ไหมว่าตัวละครที่หายากหรือตัวละครที่เป็นตัวละครพิเศษเนี่ยแอบอยู่ในกระดานนี้มีโอกาสอยู่ตรงไหนนั่นเองนะเดี๋ยวเราป้อนข้อมูลคำสั่งให้ Gemini ก่อนนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะตอนแรกที่ผม generate ในส่วนของคำสั่งของที่จะเปิดกระดานหมากรุกไปเนี่ยตัว Gemini เนี่ยได้บอกว่าเกม 7K เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะแต่มันไม่ได้เข้าในส่วนของ key หลักเราที่จะเปิดหากระดานหมากรุกนะดังนั้นเนี่ยผมจึงจำเป็นที่จะต้อง generate ให้เจ้าตัว Gemini เนี่ยเรียนรู้ในส่วนของการสุ่มกระดานหมากรุกเพิ่มนั่นเองผมป้อนไปว่านายควรช่วยกดสุ่มจากในรูปภาพให้หน่อยนะครับผมอ๋อสิ่งที่คุณควรทำกดสุ่มเดินหมากเรื่อยๆเพื่อสะสมโอ้ Gemini ช็อตนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า Gemini ยังไม่เข้าใจคำสั่งของผมดีดังนั้นผมจึงป้อนคำสั่งหรือว่า generate คำสั่งไปใหม่เพื่อทำให้ AI ตัวนี้เรียนรู้ในการที่จะเลือกการสุ่มหรือว่าการเปิดหาในส่วนของกระดานหมากรุกให้ดีมากยิ่งขึ้น กูจะป้อนคำสั่ง Gemini ได้แหละ อ๋อ ผมเข้าใจที่คุณต้องการเลยครับ คุณหมายถึงช่องบนกระดานที่คุณจะเดินหมากไปเพื่อรับรางวัลที่ดีสุดใช่ไหมครับ ถูกต้อง อ้าว ช่องสีม่วง ช่องสีทอง ช่องชิ้นส่วน ช่องรูปคัมภีร์ ช็อตนี้เหมือน AI จะเข้าใจผมนะ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เข้าใจผมเลย เนื่องจากมัน generate มาเพื่อบอกแนวทางการสุ่ม 80 ช่องเนี่ยว่ามันได้การันตีอะไรบ้าง หลังจากที่คุณได้สุ่ม 80 ช่อง ซึ่งนั่นมันก็เป็นกฎพื้นฐานหรือว่าข้อมูลพื้นฐานที่ผมรู้อยู่แล้ว ผมเลย generate AI ใหม่ว่าให้เลือกมาสักทีเถอะ แล้วสิ่งที่ AI เลือกนั่นก็คือ ใช่ผมต้องเลือกจุดบนกระดานควรกดโดยยึด อันนี้ผมถามไปว่าเลือกมาเถอะเออมันแบบมันให้คำแนะนำอยู่นั่นแหละ ช่องที่แนะนำหวังไปให้ตก ผมขอเลือกช่องที่มีหินอัปเกรดรูปทรงอัญมณีฮะบริเวณด้านล่างซ้ายกันเหรอความสำคัญเหรอด้านล่างซ้ายเหรอช่องอัปเกรดช่องหินอัปเกรดด้านขวามึงอะไรเนี่ย มึงอะไรของมึงเนี่ยด้านล่างซ้ายด้านล่างขวาอะไรของมึงเนี่ยช็อตนี้ผมเลยมองว่า AI มันก็ยังไม่ได้เข้าใจผมอยู่ดีดังนั้นผมจึงได้ทำการใช้วิธีที่ AI ได้บอกก็คือด้านล่างซ้ายและด้านล่างขวา ซึ่งผลปรากฏการณ์ที่ได้ก็คือ อย่างที่ Gemini บอกแล้วทุกคนเราจะลองไปบริเวณด้านล่างซ้ายสุดนั่นเองนะครับผมอ่ะด้านล่างซ้ายสุดนะ Gemini 50 ซึ่งปรากฏการณ์ที่ผมได้จากการกดด้านล่างซ้ายเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนั่นแหละ Gemini กู แล้วก็ด้านขวานะครับผมด้านบนด้านขวาไปดังนั้นผมเลยลองกดด้านบนด้านขวาตามที่ Gemini บอกอีกทีหนึ่งซึ่งผลประกอบการก็นั่นแหละทุกคน Gemini มันไม่ถูกเพื่อน ซึ่งผมก็ได้บอก Gemini ไปว่ามันไม่ถูกกับ Gemini ดังนั้นผมเลยจึง generate คำสั่งใหม่ว่ามันยังไม่ถูกนะ Gemini นายช่วยเลือกใหม่ได้ไหม และสิ่งที่ Gemini ให้คำตอบนั้นมันก็คือ ในเมื่อ Gemini มันเป็นคนบอกเขาเรียกว่าอะไรเป็นคน แนะนำไกด์เรานะ เราอยากให้ Gemini มีส่วนร่วมครับ ในเมื่อคุณต้องการให้ผมเดาหรือมีส่วนร่วมในการสุ่มครั้งนี้อย่าใช้คำว่าเดาสิตำแหน่งที่ผมเดาว่าช่องมุมกระดาน ช่องมุมมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุด และเลือกช่องบนขวาสุดของกระดานเทียบเท่ากับ H8 ในหมากรุกสากล ช่องกลางกระดานโอเคเราจะไปที่มุมกระดานแล้วก็ไปที่กลางกระดานนะทุกคน แล้วก็ stage แม้จะดูง่ายไปแต่บางครั้งเลือกช่องล่างซ้ายช่องล่างซ้ายกูเลือกแล้วเพื่อน โดยรอบนี้ AI ได้บอกว่าให้ไปที่ช่องมุมกระดานก่อน ดังนั้นผมเลยจึงกดไปที่มุมกระดานและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ไปอยู่ที่มุมกระดานนะอ่ะปุ๊บมุมกระดาน ได้ Black Rose มาในเมื่อมันไม่ออกผมเลยจึงเปิดในส่วนของหมากรุกกลางกระดานตามที่ Gemini บอกมานั่นเอง แล้วก็กลางกระดานปุ๊บ นั่นแหละครับช็อตนี้มันไม่ใช่ Gemini ผมเลยทำการ gen ไปบอกว่า Gemini มันยังไม่ถูกนะ ช่วย gen ใหม่อีกรอบได้ไหมหรือว่าช่วยทำการสุ่มใหม่อีกรอบได้ไหมซึ่งคำตอบที่ Gemini ให้มาในรอบนี้ก็คือนี่ผม gen ไปว่ายังไม่ใช่เลยครับ มันต้องเลือกใหม่อ่ะนายลองเลือกมาอีกสิ ในเมื่อการเดาครั้งที่แล้วไม่ตรงกับความวาดหวังของคุณ คุณต้องการให้ผมเลือกตำแหน่งตัวละครพิเศษที่ซ่อนอยู่ ผมจะลองหลักการที่แตกต่างออกไปในการเดาครั้งนี้ การเดาครั้งที่2ตำแหน่งที่น่าสงสัยตำแหน่งแรก ช่องที่ติดอยู่กับหมากที่เดินบางครั้งรางวัลที่ใหญ่จะถูกซ่อนอยู่ที่ไม่เอื้อมหมากรุกปัจจุบันอยู่ตำแหน่งประมาณ E5 D5 สังเกตจากภาพล่าสุดเลือกช่องที่อยู่เยื้องไปทางซ้ายตำแหน่ง D6 หรือ C6 มันนับไงวะ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าการนับเนี่ยมานับยังไง โดยผมเนี่ยได้ลองนับจากการที่ AI มันบอกก็คือตำแหน่งปัจจุบันคุณเนี่ยอยู่ที่ E5 ซึ่งหมากรุกเนี่ยมันจะมีในส่วนของ8คูณ10 หรือว่าช่องแนวตั้ง 8 แล้วก็ช่องแนวกว้างเนี่ยอีก 10 ผมตอนแรกนับจากที่ I1 ใช่ไหม แต่มันก็ไม่ใช่ ผมเลยนับจากส่วนอีกทางหนึ่งก็คือมาอยู่ในตำแหน่ง A1 ซึ่งมันจะได้ในส่วนของ E5 พอดี โดย AI เนี่ยได้บอกว่าตำแหน่งของคุณเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ E5 ถึง D5 ซึ่งประมาณนี้หรือไม่ก็ประมาณนี้ ดังนั้น AI จึงเจนมาบอกว่าอาจจะอยู่ไปเยื้องทางซ้าย ซึ่งตำแหน่งเนี่ยอยู่ประมาณ D6 หรือ C6 นั่นเอง ผมเลยตัดสินใจเนี่ย น่าจะเลือก E6 ก่อน แล้วก็เลือก D6 ก่อน แล้วก็ค่อยไปที่ C6 ผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือ E5 หรือ D5 สังเกตจากภาพใช่ไหม จะเป็น C6 กับเจ้าตัว D6 นะทุกคนก็จะประมาณตรงนี้ A B C 6 อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย
หลุดพ้นจากฝันร้ายอันแสนยาวนาน ไปสู่แสงสว่างที่จะก่อ
เฮ้ย
กำแพง
เหลือเชื่อ
จงเปิดออก ด้วยประสงค์ขององค์เทพธิดา
เหลือเชื่อครับทุกคนในส่วนของโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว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  เอ้ย ไปอยู่ตำแหน่งของD6 หรือ C6 โอ้ยเยื้องไปทางด้านซ้ายสุดทุกคน ไอ้เหี้ย Gemini แม่งของจริง เอ้ย เฮ้ยทุกคน โอ้โห ไอ้เหี้ย Gemini กูทำเสียไปกี่เพชรเองวะเนี่ย เริ่มต้นนะอันนี้เราจะอยู่ที่50เพชรใช่ไหม50เพชร100 100เป็น150ครับ300 300 450ประมาณ600เพชรทุกคน ไอ้เหี้ย600บี้กูได้เพลตันเลย เฮ้ย Gemini แม่งของจริงว่ะทุกคน เอาเรื่องครับ อุ้ย ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมทุกคน โอ้โหได้มาแล้วครับผมสำหรับ
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
บาทหลวงเพลตัน บาทหลวงฝึกหัดเพลตันคุณพ่อเพลตันหรือว่าปลาทอง โอ้โหการันตีโดย Gemini ครับ โอ้โห ช็อกจริงช็อกจริงไอ้เหี้ยใครที่ลองเอาสูตรนี้ไปทำอ่ะเป็นไงก็บอกได้นะครับโอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ยว่า ตัวจิมินายมันจะทำให้ผมได้จริงๆเว้ย ช็อกจริงครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนก็ลองไปทำตามได้นะแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ย มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับผมเนี่ยโอ้โห600 บี้เองทุกคนแค่600บี้ก็ปิดแล้วนะครับผมใครที่เข้ารับชมคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ